วันนี้มางานแมคโครนะฮะท่านผู้ชมนะครับ มาบ้านของ ชาวต่างชาตินะ เขา ขุดหลุมนะ ขุดหลุมเพื่อที่จะทำเป็นโรงซ่อมรถนะครับ แต่ว่าเราไม่เห็น บ้านเขามีทุกอย่างเลยนะรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าวนะฮะ มาเห็นรถเกี่ยวข้าวของเขาเนี่ยเขาดูแลดีมากนะท่านผู้ชมนะครับ เขาจอดรถเกี่ยวข้าวเนี่ยเขาไม่ใช่ จอดทิ้งไว้เหมือนเรานะ โอ้โหท่านผู้ชมนี่ DC 105X นะครับ เขาแบบ ใช้อะไร ใช้ตัวเท้านะ ชุดแบบ ยกรถเกี่ยวขึ้นเลยนะฮะ ยกให้ล้อมันลอยนะ เขาเป็นการถนอมช่วงล่างมากนะท่านผู้ชมนะครับ ไม่ให้ช่วงล่างแตะกับพื้นเลยนะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการกดทับของ ชุดล้อนะชุดล้อนะ ให้ลอยไปเลยนะฮะเนี่ย โอ้ สุดจัดเลยอ่ะท่านผู้ชม ล้อนี่ยกเลยฮะเนี่ย เขายันเลยนะยันเลยนี่ แบบยกลอยขึ้นเลยฮะ ปากเกี่ยวก็มีพวกยางพวกอะไร ยันไว้เหมือนกันนะเนี่ย ผมนึกในใจนะว่า เขาค่อนข้างที่จะพิถีพิถันนะในการดูแลพวกอุปกรณ์ต่างๆเครื่องจักรของเขานะครับ เนี่ย ดูแลดีมาก ไม่แน่ใจว่าเขายกเพื่ออะไรนะ แต่ผมคิดว่ายกน่าจะเป็นการ ไม่กดช่วงล่างนะตัวนี้นะครับ วันนี้มาทำงานบ้านฝรั่งนะฮะ นี่ งานแมคโครนะครับ ขุดเป็นหลุมลึกเลยนะน่าจะประมาณ2 เมตรได้นะครับ นี่เจ้าของบ้านแก <laughs> เอาเรื่องนะ เขาท่านะก็ประมาณนี้ครับผมนะไปเจอรถเครื่องจักรของเขา รถไถรถเกี่ยวข้าว โรงสีข้าวนะครับมีหมดเลยนะครับผมนะ นี่อันนี้ก็เป็น6 ล้อดำนะฮะรถดำเป็นดำเกษตร ดำได้ด้วยเนี่ยน่าจะดำได้หรือเปล่านะครับ โอ้มีทุกอย่างเลย ก็ประมาณนี้ครับผมหน้างานของเรานะครับ